I'm never gonna live, never gonna give, never gonna die your way, fuck no, go away. Never gonna try, never wonder why, never gonna change, no, say it, why? Never understand, never give a damn, never see it through your eyes, fuck you, no way. Never understand, never you, no way.
ไปไปมามานะคะ โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำ S26T Yuan class จากจีนของกองทัพเรือไทย ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อนะคะในการทำสงครามการเมืองระหว่างประเทศนะคะระหว่างจีนกับเยอรมันก็เป็นได้ รวมถึงสงครามการค้าเรือดำน้ำด้วยค่ะ ก็หลังจากที่นะคะผู้ช่วยทูตทหารเยอรมนีนะคะประจำสถานทูตเยอรมันประจำประเทศไทย ได้ส่งจดหมายถึงหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์นะคะเพื่อชี้แจงนะคะว่าเหตุผลที่เยอรมันเนี่ยไม่ขายเครื่องยนต์ MTU ให้กับจีนเพื่อไปใส่ในเรือดำน้ำ S26T ที่กองทัพเรือไทยเนี่ยกำลังให้จีนต่อให้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเยอรมันไม่ดีนะคะหรือว่าเยอรมันไม่ขายให้ประเทศไทย แต่ว่าเยอรมันเนี่ยจะไม่ขายให้จีน ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทหารและเรื่องของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็เลยทำให้นะคะปัญหาทุกอย่างเนี่ยชัดเจนขึ้นว่าที่เราคาดหวังนะคะที่กองทัพเรือคาดหวังว่าจีนเนี่ยจะเจรจากับเยอรมันให้ยอมขายเครื่อง MTU ให้ในอนาคตเนี่ยนะคะที่เรามองว่าอีก2ปีเนี่ยยังมีเวลาเหลือนะคะเพราะว่ากำหนดที่จะต้องส่งมอบ เรือดำน้ำ S26T ลำแรกให้กับกองทัพเรือไทยเนี่ยนะคะก็คือเมษา 2567นะคะเพราะว่าเดิมเนี่ยกำหนดก็คือกันยา 2566 แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยจีนเขาก็เลยขอเลื่อนกำหนดเป็นเมษา 67 นะเพราะฉะนั้นนะเมื่อผู้ช่วยทูตทหารของเยอรมันประจำประเทศไทยเนี่ยระบุมาชัดเจนขนาดนี้เนี่ยนะคะโอกาสที่เยอรมันจะขาย เครื่องยนต์ MTU ให้กับจีนเนี่ยจึงยิ่งมีน้อยมากมีความหวังน้อยมากแล้วที่สำคัญก็คือว่าในจดหมายเนี่ยนะคะผู้ช่วยทูตทหารเยอรมันเนี่ยยังระบุด้วยว่าจีนเนี่ยไม่เคยประสานติดต่อกับทางMTU ของเยอรมันเลยว่าจะขอซื้อนะคะไม่มีการติดต่อก่อนที่จะทำสัญญาระหว่างจีนกับกองทัพเรือไทยด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดคำถามว่าทำไมฝ่ายกองทัพเรือไม่ตรวจสอบเรื่องนี้ให้รอบคอบก่อนที่จะทำสัญญานะคะซึ่งวาสนานะคะก็ได้ไปติดตามหาคำตอบจากกองทัพเรือมาให้นะคะแต่ว่าก็เป็นการชี้แจงอย่างไม่เป็นทางการนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะกองทัพเรือเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะมีปัญหาเรื่องนี้เลยไม่เคยคิดว่าอยู่ๆเยอรมันจะไม่ยอมขายเครื่องยนต์ MTU ให้กับจีนเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเยอรมันเนี่ยขายเครื่อง MTU เนี่ยให้จีนมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำที่ ใส่ในเรือดำน้ำชั้นซ่งนะคะไท 039 นะคะหรือแม้แต่ชั้นหยวนนะคะไท 039 ทั้ง A และ B เนี่ยนะคะ เยอรมันก็ขายเครื่อง MTU ให้จีนมาอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าจู่ๆเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะโดยที่ทางจีนและทางกองทัพเรือไทยเนี่ยก็ไม่รู้มาก่อนล่วงหน้านะคะว่านะคะเยอรมันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนหลักการแบบนี้นะคะซึ่งโอเคเราก็เข้าใจได้ว่านะคะเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดมา ระยะหนึ่งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะเพราะว่าทาง จีนเนี่ยเขาแจ้งมาทางกองทัพเรือมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่ามีปัญหาเรื่องเยอรมันไม่ขายเครื่องยนต์ MTU ให้นะคะแต่ว่าเขาจะพยายามต่อไปนะแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือว่าเรื่องของเครื่องยนต์ MTU เนี่ยนะคะเราก็เข้าใจได้นะว่าทางเยอรมันเนี่ยนะคะแหมเขาก็ต่อเรือดำน้ำขายเหมือนกันนะแล้วแหมจีนเนี่ยนะคะจะมาใช้ เครื่องยนต์ MTU ของเยอรมันแล้วไปต่อเรือดำน้ำเพื่อขายให้ประเทศอื่นนะคะซึ่งไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศหนึ่งที่เป็นลูกค้าของจีนแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ MTU นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ทางเยอรมันเนี่ยเขาถึงต้องมีการเข้มงวดในเรื่องของ dual use นะ dual use เนี่ยก็คือว่า ตรวจสอบนะคะว่า ใช้ทั้งในการพลเรือนและด้านทหารหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเป็นจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเยอรมันเนี่ยจะมาเข้มงวดว่า dual use เนี่ยคือเอาไปใช้ในด้านไหนนะถ้าเป็นด้านพลเรือนเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าเป็นด้านการทหารเนี่ยตอนนี้เนี่ยเยอรมันเขาก็เลยมาเข้มงวดแต่ถามว่าอ้าวทำไมอยู่ดีๆมาเข้มงวดเพราะว่า จีนเองเนี่ยก็ใช้ เครื่องยนต์ของ MTU ในเรือดำน้ำชั้นซ่งและชั้นหยวนอยู่แล้วนะอันนี้ก็อาจจะเป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็มีเรื่องของสงครามการค้าเรือดำน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าอันนี้เราตั้งข้อสังเกตไว้นะแต่ว่า ใครจะโทษกองทัพเรืออะไรอย่างไรก็แล้วแต่นะแต่ว่ากองทัพเรือยืนยันว่าไม่เคยคิดว่าจะมีปัญหาเรื่องนี้นะคะเพราะว่าใน ตอนที่ทำสัญญาเนี่ยในสเปคของ เรือ S26T ลำแรกเนี่ยที่เราทำสัญญากับทางจีนเนี่ยก็คือว่านะคะเราจะในเครื่องในเรือดำน้ำเนี่ยก็คือจะใช้ระบบขับเคลื่อนที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะสิทธิบัตร MTU ของเยอรมนี2เครื่องแล้วก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังขับนะคะ 5,515 กิโลวัตต์พร้อมระบบขับเคลื่อน AIP แบบวัฏจักรสเตอร์ลิงอีก3ชุดนะคะอันนี้เรียกได้ว่าเป็นสเปคนะที่กำหนดไว้นะตอนที่ทำสัญญานะคะแต่ว่าอยู่ๆเยอรมันก็มาเข้มงวดนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าเป็นการเอามาต่อ เรือดำน้ำแล้วขายให้ประเทศอื่นเนี่ยเขาจะไม่ขายให้จีนนะคะอันนี้ก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นเหตุสุดวิสัยของทางกองทัพเรือเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังเนี่ยก็อยู่ที่ทางจีนว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะอันนี้เรียกได้ว่าเป็นปัญหาของทางจีน แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจีนเขาพยายามจะเจรจากับกองทัพเรือว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์ได้ไหมจาก MTU ของเยอรมันเนี่ยมาเป็นเครื่อง MWM ของเยอรมันเนี่ยเหมือนกันได้ไหมนะฮะเป็น MWM นะฮะแต่ปรากฏว่ากองทัพเรือเนี่ยก็ได้พิจารณาแล้วว่าขอยืนยันตามเดิม เพราะว่าอยู่ๆไปเปลี่ยนสเปคไปเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะคะแล้วก็ในเรื่องของความเชื่อมั่นด้วยนะคะก็ยืนยันว่ายังคงเป็น MTU อยู่ แต่ว่าเรียกได้ว่าจดหมายของผู้ช่วยทูตทหารเยอรมันประจำประเทศไทยที่ส่งถึงบางกอกโพสต์เนี่ยมันเป็นตัวที่จะทำให้ทุกอย่างชัดเจน แล้วก็ทำให้ดูว่าเฮ้ยความหวังในอนาคตที่เยอรมันจะขายเครื่อง MTU ให้จีนเนี่ยท่าทางจะมีความหวังริบหรี่มากนะคะยกเว้นว่าเยอรมันเนี่ยเขาไปเปลี่ยนนโยบายหรือว่าไปปรับเปลี่ยนอะไรนะอันนี้แน่นอนฮะก็เริ่มมีคนมองแล้วว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ยเป็นสงครามเรือดำน้ำหรือเปล่านะคะเพราะว่านะแหมจีนก็ขายเรือดำน้ำเยอรมันนี่ก็ขายเรือดำน้ำจริงๆแล้วเนี่ยเครื่อง เรือดำน้ำของเยอรมันหรือว่าอูโบ๊ทเนี่ยนะคะแหมก็ชื่อเสียงดีอยู่แล้วประเทศไทยเราก็อยากจะได้นะคะครั้งหนึ่งเนี่ยกองทัพเรือก็เคยจะซื้อนะคะ เรือดำน้ำมือสองนะฮะของเยอรมันเนี่ยนะฮะ6ลำนะคะตอนนั้นโอ้โหเรียกได้ว่านะคะเสนอแบบทุกแรงเชียร์ก็เยอะแต่แรงต้านก็พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปไปมาๆนะคะมันมีกำหนดเวลานะคะว่าจะต้องตัดสินใจภายในเมื่อไหร่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะก็ไม่อนุมัติเพราะมองว่าไม่คุ้มค่าแล้วก็มีเรื่องของการเมืองภายในเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อนะคะไม่ได้ซื้อเรือดำน้ำของเยอรมันนะคะแต่ว่านะฮะในที่สุดเนี่ยหลังในยุคคสช.นะคะก็มาซื้อ กองทัพเรือไทยก็มาซื้อเรือดำน้ำจีนนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะพอตีขลุมสรุปได้นิดๆนะคะว่าแหมจีนกับเยอรมันเนี่ยเขาก็เป็นคู่แข่งทางการค้าเรื่องของเรือดำน้ำอยู่แล้วนะแต่ถามว่าอะถ้า จีนเอาเครื่อง MTU มาใส่ในเรือดำน้ำ ของไทยเราให้ไม่ได้จะทำยังไงอันนี้ก็ต้องรอนะว่ากองทัพเรือจะตัดสินใจอย่างไรนะจะปรับไปเรื่อยๆหรือว่าจะยอมเปลี่ยนเครื่องยนต์โอ้โหเรียกได้ว่าแต่ละเรื่องนี่นะคะเรื่องใหญ่ทั้งสิ้นนะคะหรือ นะอาจจะยกเลิกโครงการไปเลยนะคะลำหนึ่งเพราะแค่ลำเดียวนะที่ทำสัญญาแต่ว่ามันจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญคือรัฐบาลในเวลานั้นนะคะซึ่งถ้าเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ต่อเนื่องไปในปีหน้าหรือปีนี้เนี่ยก็ถ้าเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ไม่น่าที่จะยกเลิกแต่ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยก็ไม่แน่เรียกว่าเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนขั้วอำนาจเนี่ยก็ไม่แน่ว่าถ้ารัฐบาลไฟเขียวนะแล้วเจรจากับทางจีนได้ว่ามันมีปัญหาแบบนี้นะแล้วเราก็มีปัญหาเรื่องงบประมาณนะ ก็ขอยกเลิกไปอันนี้ดูว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะยังไงลำ2กับลำ3เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ซื้อนะคะ ยังถูกชะลอมาเป็นปีที่4เลยนะเพราะฉะนั้น มารอดูกันนะคะว่ากองทัพเรือและทางจีนจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะต้องบอกว่าแหมโครงการเรือดำน้ำของกองทัพเรือนี่นะคะมีอาถรรพ์จริงๆนะนี่ขนาดว่าครม.เนี่ยอนุมัติแล้วนะคะแพ็กเกจ3ลำ 36,000 ล้านไปแล้วนะคะเซ็นสัญญาลำแรกไปแล้วต่อไปเนี่ยก็50กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะแล้วในระหว่างนั้นก็ดันมาเกิดโควิดอีกพอเกิดโควิดก็ต้องหยุดการต่อชะลอไปจนที่สุดก็ต้องเลื่อนกำหนดจาก กันยาปี66เป็นเมษาปี67นะเรียกได้ว่าเลื่อนแล้วก็มาเจอปัญหาเรื่องเครื่องยนต์อีกโอ้โหเรียกได้ว่าน่าเห็นใจกองทัพเรือมากเลยนะคะแม่นะคะกว่าจะมีเรือดำน้ำใน Generation 2นะคะคือสมัยก่อน80ปีที่แล้วเนี่ยเคยมีนะคะ4ลำแรกเนี่ยตอนนั้นนะคะมัจฉานุวิรุณสินสมุทรพายชุมพลแต่พอจะมามีใน Generation ใหม่ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทางกองทัพเรือต่อไปนะคะแล้วก็หวังให้ทุกอย่างคลี่คลายนะคะแล้วก็มาติดตามบทบาทของเยอรมันและจีนกันด้วยค่ะ